มาต่อกันที่คุณแม่หุ่นแซบอย่างอุ้มลักขณานะคะ ที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกเลยค่ะ หลังหย่ากับอดีตสามีนะคะ ซึ่งเธอก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ขอทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของลูกให้ดีที่สุดค่ะ เป็นการเปิดใจครั้งแรกของอุ้มลักขณาโดยยอมรับว่าได้เซ็นใบหย่ากับอดีตสามีบอลกฤษณะเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังมีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าขาเตียงหักค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่เคยคิดว่าจะต้องมีวันนี้ และตลอด 7 ปีที่ผ่านมาพยายามปรับจูนกันแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็ขอตั้งใจทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุด เพราะว่าไม่อยากให้ลูกเนี่ยมีแผลในใจในอนาคตค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เลิกกันขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ เพราะว่าได้คุยกันแล้ว ส่วนเรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัญหาด้วย หรือข่าวลือที่บอกว่าพ่อแม่สั่งให้เลิกกันก็ไม่เป็นความจริงค่ะ ซึ่งตอนนี้เธอได้กลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว และก็พร้อม comeback รับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมค่ะ